เพื่อนๆอาจจะเห็นสิวด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีคำตอบนะครับว่าสิวนะครับจริงๆแล้วเกิดจากอะไรนะครับ เพื่อให้เข้าใจสาเหตุมากขึ้นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักตัวต่อมขนกันก่อนนะครับ ต่อมขนนะครับจะประกอบไปด้วยต่อมไขมันเนาะ แล้วก็เส้นขนนะครับ ซึ่งพบได้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย แล้วก็พบได้มากนะครับในส่วนของ T-zone นะครับ ก็เป็นตรงบริเวณหน้าผากแล้วก็จมูกร่องแก้มนะครับ สิวนะครับเกิดจาก 4 สาเหตุหลักๆนะครับ 1 เลยคือเซลล์ของเส้นขนเนี่ยแบ่งตัวผิดปกติทำให้เกิดการอุดตันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสะสมของตัวแบคทีเรียนะครับทำให้เกิดสิวขึ้นได้นะครับ2นะครับต่อมไขมันผลิตไขมันมากเกินไปนะครับทำให้ไปสะสมบริเวณต่อมขนได้ทำให้เกิดสิวขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ3นะครับเกิดจากการอักเสบที่ต่อมขนนะครับทำให้เกิดสิวบริเวณนั้นๆขึ้นมาได้นะครับ4นะครับเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับบริเวณที่เป็นสิวนะครับทำให้การอักเสบเนี่ยขยายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้กระตุ้นให้เกิดสิวขึ้นมาได้นะครับครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากรู้ว่าสิวแต่ละแบบรักษายังไงนะครับ พิมพ์อยากรู้มาด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีทีมแพทย์ของทาง Pruksa Clinic นะครับมาตอบคำถามให้นะครับวันนี้บ๊ายบายครับ